สมชายเทอร์โบ ร๊อคกี้ตัวตึงตัวเด็ดของบ้านเลยครับ ดุมสิบน็อตทุกคน แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เบรกแห้งนะครับสองเจ็ดหรือสามยี่วะเนี่ยคันนี้อันนี้ก็รถบ้านน้าสมชายเหมือนกันครับ จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ โอ้เต็มยศเลยเนี่ย สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ เย็นนี้นะครับพอดีเพิ่งกลับมาจาก สุพรรณครับผมวัดไผ่ ลูกนกวัดไผ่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 นกอะไรอย่างอะ แบงค์งานเมื่อบ่ายงานวัดอะไรนะ
วัดไผ่ลูกนก
ไผ่ลูกนกอ๋อโอเค มันมันใจชื่อแปลกๆชื่อแปลก วัดไผ่ลูกนก สุพรรณบุรีครับผมนี่ รถน้าสมชายก็ไปร่วมงานด้วยครับสมชายเทอร์โบ โอ้นี่คือร๊อคกี้ครับ ร๊อคกี้ตัวตึงตัวเด็ดของบ้านเลยครับเครื่องเสียงของนักแกนี่โอ้โหสุดจัดเลยนะ สุดจริง นี่มือขับก็ผมผู้จัดการแบงค์นะ ผู้จัดการแบงค์ โอ้โหจะบอกว่าคันนี้นี่เสียงหอได้หวานเจี๊ยบครับ insert คลิปตอนขับประกบ นี่ครับโอ้โหจะบอกว่าหวานจริงนะ คลิปนี้ผมว่าจะปล่อยลง story ก่อนก็ไม่กล้าปล่อยครับผม คิดอยู่ว่าจะเอาลงเพจดีเปล่าเพราะว่า กลัวเรื่องลิขสิทธิ์ นี่ครับเป็นร๊อคกี้ อีกคันหนึ่งที่ แต่งเต็มจริงครับ หัวสีน้ำเงินครับผม เนี่ยโหแล้วก็พวก ครอบแคปครับ อันนี้ก็ปิดกระจกแคปเป็นเลดลายซากุระครับผม นี่สติ๊กเกอร์ งานช่างอะไรเนี่ย สุดยอดเลยอันนี้ก็ ตัวเลดเพลทปิดโชน่องนะครับเลดลายซากุระ แจ๋วอะ ช่างออฟน่าจะเป็นงานสีกับเขานะครับ ดุมสิบน็อตทุกคน แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เบรกแห้งนะครับ เป็นเบรกน้ำมันนะครับ เบรกน้ำมัน นะก็ คือน้าสมชายแก ต้องการแบบนี้นะครับ ไม่อยากได้เบรกแห้งแต่ว่าต้องการเป็นเบรกน้ำมัน เห็นแบงค์ว่าคันนี้ช่วงล่างเป็นของสามหกครับผมแต่ว่า ทำเป็นเบรกน้ำมันประมาณนั้นนะครับ โอ้สุดยอดก็ช่วงล่างคันนี้จะเป็นสิบน็อตหมดเลยนะครับ แต่ว่าเขายังใช้ระบบเบรกเป็นน้ำมันนะครับก็คือเขาต้องการประมาณนี้นะครับ ก็ ระบบน้ำมันเนี่ยมันก็ดูแลง่ายครับผมดูแลง่ายไม่จุกจิก ง่ายๆเลยนะครับ ยางหน้าก็ สองเก้าห้าทับแปดสิบ ขอบยี่สิบสองจุดห้าครับผม เครื่องนี่ก็ เป็นเครื่อง หก เอส ดี หนึ่ง สามร้อยยี่สิบ แรงม้าครับ ขนาดที่ซีก็เท่ากับ อี ยู หก ยู แซด ใน อี ยู สามหก บ้านเราเลย ซึ่งคันนี้ก็ เป็นระบบเดิมนะครับที่ยังไม่ได้ตัดไฟฟ้าออก นั่นคือ ระบบตูดปั๊มไฟฟ้าแล้วก็โบ แปรผันเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เสียงหอนที่ว่าได้ยินกันเมื่อต้นคลิปเนี่ยนั่นแหละคือเสียงหอนของระบบโบแปรผันนะครับแล้วก็ตัวตูดปั๊มเนี่ยก็ยังมีสายไฟนะครับซึ่งสายไฟเนี่ยก็จะมีกล่อง control อีกทีหนึ่ง อารมณ์เหมือนมันเป็นปั๊มสายไฟฟ้าเป็นปั๊มไฟฟ้าประมาณนั้นอะ ซึ่งตัวนี้ก็ยูโรเขาก็ค่อนข้างจะสูงแล้วครับ เพราะว่าคือเขา ตอนหลังเนี่ย มาตรฐานยูโรก็เริ่มสูงขึ้นนะครับเพื่อลดการปล่อยมลพิษประมาณนั้น เนี่ยข้างหน้าเขาโอ้โหดูชุดแต่งนี่ ไอตัวโกลำโพงหน้านะครับโอ้โหเต็มคาราเบลเลยครับผม แหมสุดยอดเลย จัดเต็มครับ หืม หรือโหดโหดไปไหน แล้วก็ดูตรง นี่ตรงตรงแผงหน้ากระบะนี่โอ้โห จัดเต็มครับผม แหมสุดจัดเลยนะ โอ้โห แล้วก็ดูตรง ใต้ท้องครับใต้ท้องนี่หลายคนน่าจะเอ่อเห็นแล้วนะครับตอนที่ผมถ่ายในงานอะไรเงี้ย น่าจะเห็นกันอยู่นะครับ อันนี้ก็ยกหัวไฟฟ้าเหรอเนี่ย อ๋อยกหัวไฟฟ้าเนี่ย ใช่ไหม น่าจะน่าจะ มันเหมือนตัวยกไฟฟ้าเลย นี่ หก เอส ดี ก็จะเป็นเครื่องไอเสียซ้ายนะครับท่อไอเสียก็อยู่ฝั่งซ้าย นี่ดุมสิบน็อตดูเต็มๆครับ ดุมสิบน็อตนี่ อ่าคือเรื่อง ยังไงอะ มันจะกระจายน้ำหนักนะครับ อ่าตรงกระทะร้อนเนี่ยได้ดี ทำให้กระทะร้อนเนี่ยไม่ค่อยแตก ก็ ถ้าใช้งานหนักๆจริงๆก็ สิบน็อตเนี่ยครับ ดีกว่า แปดน็อตนี่กระทะ จะ มีโอกาสแตกมากกว่าสิบน็อต นี่คือไฟท้ายครับผม ไฟท้ายนี่งานญี่ปุ่นไหมเนี่ยเหมือนมากเลย โอ้ ปลายสามปาก โอ้โห โคตรท่อ ถังน้ำมันเลดครับ นี่คือ ฝั่ง ขวานะครับของตัวรถ แล้วก็ดูกระจกซีกขวากันครับ นี่ สวยนะ สติกเกอร์อ๋อสติกเกอร์ช่างไอซ์เนี่ยเนี่ยสติกเกอร์ช่างไอซ์เนี่ย โอ้ช่างไอซ์นี่งานเขาแน่นอนอยู่แล้วครับผม นี่ดูดูดู เนี่ยครับ ปั๊มใหญ่ แล้วก็ หก เอส ดี สามร้อยยี่ นะครับ สังเกตได้อีกอย่างหนึ่งคือนี่ครับ กองโซล่าตรงนี้เห็นปุ๊บรู้ได้เลยว่านี่แหละ สามร้อยยี่สิบ อีกจุดหนึ่งครับผม ถ้าเกิดว่า ตอกย้ำไปอีกนะ ถ้าเกิดว่า เรียกว่ายังไงอะ คือเราจะดูจากตัว ท่ออากาศนะครับ นี่ครับ แนวท่ออากาศของสามร้อยยี่เนี่ยจะเป็นท่อยางอย่างนี้ครับ แล้วก็ตัว ไอ ดี เนี่ย มันจะดูดด้านหน้าครับผม ดูดด้านหน้าแล้วแล้วก็ไอตัว ไอเสียเนี่ยก็ปล่อยออกด้านหลัง แต่ว่าถ้าสองเจ็ดเนี่ย สองเจ็ดเขาจะดูดด้านหลังนะครับ แล้วก็ไอเสียจะคายออกด้านหน้านะครับ ประมาณเนี้ย คือความแตกต่างง่ายๆเลยครับผม นี่คันนี้ครับผม สองเจ็ดหรือสามยี่วะเนี่ยคันนี้ เดก้าครับ โหอย่างสวยอะ งานนะแกนี่สุดยอดอยู่แล้วครับ เรื่องคุณภาพเรื่องมาตรฐานนะครับ บายเจอ้น สติ๊กเกอร์ช่างไอ้เนี่ย ดูดิ โหสุดยอดเลย งานสวยมากอุ้ยเพลทปิดโชน่อง โอ้อารมณ์ญี่ปุ่นเลยเว้ย สวยมาก โอ้ นี่ครับ part โครเมียมนะครับ ปิดเงาๆเลยอันนี้ก็ครอบแคปโครเมียมเลก้า นี่ครับสีขาวอู้ขาวมุกม่วงด้วยแล้วก็อันนี้หลังคาก็จะเป็นสีเขียวครับผม นี่มีสปอตไลท์กันชน เนี่ยหนึ่งแถวนะครับนี่ขั้นหน้าผากสองชั้น ผมมีสปอตไลท์หลังคาอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ไฟปาเน่ สมชายเทอร์โบ สุดจัดเลยครับ กระบะช่างออฟ สามยี่แล้วเนี่ย ใช่เปล่าอ่าสามยี่ คันนี้หัวใจสามยี่ครับแล้วก็อันนี้เกียร์อีตันนะครับเกียร์ฟูลเลอร์ นะครับเกียร์อีตันเกียร์อีตันอันนี้ เกียร์อีตันหรือเกียร์ฟูลเลอร์นั่นเองครับ ฝาวาล์วนี่ก็ฝาวาล์วชุบด้วย สุดยอดเลยแต่ว่าอันนี้เสื้อแดงนี่หว่า สามยี่นี่มีเสื้อแดงใช่ไหม ถ้าสองเจ็ดนี่เสื้อแดงเคยเห็นอยู่ สามยี่ไม่มั่นใจแฮะนี่ครับแต่ยังไงก็ ซีซีก็เหมือนกันครับผม นี่ครับช่วงล่างก็สิบน็อตเหมือนกันครับ ช่วงล่างสิบน็อต สิบน็อตเบรกน้ำมันครับผม อันนี้ชุดกระเช้าของโปรเฟียเนี่ย แล้วก็พามาทัวร์ชมงานในอู่กัน อุ้ย คันนี้สีเหลืองปัดเลยเหลืองอารมณ์เหมือนเหลืองจีวรพระไหมเนี่ย ซึ่งใช่อินดัสทรี เอส ซี ครับผมงานมาตรฐานอีกแล้ว โอ้ ประตูอย่างนี้นี่น่าจะเป็นวิ่งเศษเหล็กหรือเปล่าวิ่งพวกเหล็กอะประมาณนั้น เป็นแผงข้างมีเนียมครับ แผงข้างมีเนียมเต็มเลย อันนี้น่าจะเป็นบิวนะครับดูทรงแล้ว น่าจะบิวมา ซึ่งบิวได้สวยมาก ทำส่งทำสีนี่โอ้โหสวยเลย โอ้โหท่อออกตรงใต้ถังลมครับ อ๋อตัวแปดน็อตอันนี้ นี่ครับ อันนี้ก็วิกเตอร์ครับผม เอฟ เอ็ม สอง พี อันนี้ก็วิกเตอร์เอามาตกแต่งนะครับ เนี่ย ยื่นกันชนหน้าครับโดยใช้กันชนเดิม เนี่ยยื่นให้มันออกมาข้างนอกอีก อืมเลสออกลายครับ นูนๆเหมือนกัน detail แน่นครับ นี่ก็มีเบ้าบันไดเนาะแล้วก็ กาบชายซุ้มล้อเนี่ย นี่พลัง พี สิบเอ็ด ซี สามแปดจอมพลังนี่แหละครับของแท้ หน้าตาของสามแปดแต่ว่าถ้าเครื่อง สามสี่สี่ หรือว่า เอ ศูนย์ เก้า ซี เนี่ยหน้าตาเขาจะอย่างหนึ่งเขาก็จะแบบเรียบๆเตี้ยๆหน่อยแต่ว่าถ้าสามแปดอ่ะทรงก็จะแบบประมาณนี้แหละครับ เนี่ยเดี๋ยวไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่ายูโรห้ามานี่ไม่รู้ว่าจะหมดไปหรือเปล่าจะสูญพันธุ์หรือเปล่า พี สิบเอ็ด ซี เนี่ย นี่ครับงานของน้ำชาย สวยๆเลยครับ ดีทง detail นี่อันนี้ก็ตัวแข่งครับผม โชคพงศธร อีซูซุกาญจนบุรีครับ อู่ช่างเอออโต้เซอร์วิส โอ้ต้องบอกว่า สุดจัดเลยครับ โอ้โห แคมซิ่งเบิร์ดหลักห้าเออใช่คันนี้เป็น แคมซิ่งช่างเบิร์ดด้วยคันนี้ แล้วก็คันนี้เนี่ย เอ่อถ้าเกิดว่าใครเห็นคลิปตอนที่ว่าเขาวิ่งสนามมันทำโอ้โหโคตรแรงคันนี้แรงมากแรงเอาเรื่องเลย กำลังเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากครับโดดแบบโอ้โหมันแรงจริงอะคันนี้ แวดแวดแวดเลยแวดแวดแวดเลยคือแบบโคตรมาครับ แล้วท่อเนี่ยคือเขาเป็นท่อสั้นด้วยครับผม เนี่ยออกจากโบปุ๊บ เนี่ยแล้วก็คลายออกตรงใต้หม้อกรองเลยเนี่ยครับ ระบายไอเสียได้เร็วครับฟูได้เร็วนะครับ เนี่ยแล้วก็ไล่เบาหมดเลยพวก เนี่ยบางคนซุ้มล้อหลังเนี่ยเนี่ยเอาออกหมดเลยครับ สุดยอดเลยบอกเลย แต่ว่าอันนี้ก็เหมือนว่า เอ อาร์ เขาไม่มีเนาะ ใช่ไหมเออ เอ อาร์ ไม่มีอันนี้ ทรงเดิมเลยครับ แล้วก็ต่อมานี่เลยครับผม จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ หัวลาก อีซูซุ สิบล้อแท้โรงงานนะครับ รหัสนี้ สิบน็อตด้วยครับผม อุ้ยล้อมีเนียมด้วยครับ ล้ออลูมิเนียม ดุมล้อก็สีม่วง ยางบิดโตน ยางหน้าที่สองเก้าห้าทับแปดสิบขอบยี่สิบสองจุดห้าแต่ว่ายางหลังนี่เหมือนจะเป็น สิบเอ็ด อาร์ นี่ครับงานเลี่ยมชายซุ้มล้อครับเลด แต่เหล็กเงาๆเลยนี่ดูรายละเอียดดู detail งาน สวยนะครับ เนียนๆสวยเหมือนกันเอาเรื่องเหมือนกันครับ นี่เบ้าบันไดครับผม ใช้ได้บอกเลยนะ เนี่ย กันชนหน้าครับกันชนทรงกิก้านะครับแล้วก็กระจังหน้ากิก้า ไฟหน้าก็นี่ครับ ไฟหน้าสวยๆเหมือนกัน ไฟหน้าก็จะมาแบบคล้ายๆกีก้าเลยครับ ให้อารมณ์แบบคล้ายๆกีก้าประมาณนั้นนะ เนี่ยครับ กันชนซีหน้าครับผมโครเมียมแก้มโครเมียม โลโก้นี่กีก้าแล้วก็ custom นี่อันนี้ก็ part โครเมียมเหมือนกันแล้วก็ก้านใบพัดชุบ คันนี้ทำสีดำนะครับ ดูสี สีนี่โอ้โหยังสวย นี่ครับดำดุดำดุ อันนี้คือมันดำจริงเลยครับดำบริสุทธิ์เลยนี่ อันนี้ ประตูชนน่องใช่ไหมเนี่ย อุ้ย ประตูโรโบคอปทุกคน อู้สุดยอดอะ แล้วข้างในครับผมนี่บิ๊กซาวบ้านโป่ง อุ้ย อุ้ยช่างออฟ สมชายเทอร์โบ อืม ข้างในก็หุ้มหนังสีน้ำตาลครับ หนัง วี พี อันนี้ก็ตีเบาะนอนด้วยเนี่ย นี่ดูเพดาน โอ้ เต็มยศเลยเนี่ยเครื่องเสียงครับโอ้โหแล้วภายในแบบโอ้โหจิ๊กคงจิ๊กซอแบบ อารมณ์เหมือนรถบัสเลยอารมณ์เหมือนรถตู้ วี พี ประมาณนั้นอะ โอ้สุดยอดครับภายในสวยมากข้างใน นี่เตรียมพื้นที่ด้านหลังแล้วครับเตรียมปูเลด เลดอ่าลายตีนเป็ดนะครับ อืม นี่ครับผม หก ยู แซด เฮ้ยเครื่องอะไรวะเนี่ย ฝาโหนกเหรอวะเฮ้ยเอาจริงฝาโหนกเหรอวะเนี่ย ใช่เหรอ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มีความผิดปกติครับผม เห็นความเป็นโหนกๆขึ้นมา ใช่เหรอวะ เฮ้ยฝาโหนกอะเนี่ยทุกคน นี่มัน หก ยู แซด ฝาโหนกนี่ว่ะ คันนี้ อุ้ยไม่ธรรมดาเนี่ยคันเนี้ย เอาเรื่องครับผม เฮ้ยฝาโหนกด้วยแสดงว่าโบไฟฟ้าหรือเปล่า อือหือแน่นอนมากคันนี้นี่ครับผมพื้น ด้านหลังนะครับ นี่เตรียมปูเลส น่าจะเป็นพื้นที่กว้างเลยเนี่ย ท่อนี้ก็น่าจะเป็นท่อคู่หรือเปล่าขึ้นโครงมาอย่างนี้ใกล้เคียงกันเนี่ย สงสัยจะเป็นท่อคู่น่าจะนะสันนิษฐานก่อน แล้วก็นี่ครับบางคนซุ้มล้อด้านหลัง นี่เลี่ยมเลสคุมเลสสวยๆนี่ เงาเงาเลยครับ ขาขาวเงาเลย นี่กรอบไฟท้ายครับไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี ครับผมนะ นี่ครับดูงาน สวยๆเหมือนกันนะครับเนียนๆเหมือนกันนะ เอาได้บอกเลยสวยอะครับ สวยใช้ได้เลยครับ งานด้านท้ายเขานี่ท้ายเลส เงาเงา ใสๆเลยครับผมแล้วก็อันนี้ ตัว โครงดันบังฝุ่นนะครับดันทรงประมาณนั้น นี่ล้อด้านหลังล้อก็เป็นล้อมิเนียมนะครับ ล้อมิเนียมด้านนอกนี่เน้นเน้นเบาครับผมล้อมิเนียมเนี่ยนอกจากจะ สวยแล้วเนี่ยมันยังได้เบาด้วยครับ ได้ความเบาด้วย ถ้าเกิดว่าวิ่งงานตามน้ำหนักเนี่ย น่าสนใจมากเลยนะ ล้อมิเนียม อันนี้ก็วิกเตอร์นะครับ ยางคุณหลุน อ่านี่ไงเจอตัวแล้วนี่ครับเดี๋ยวเทียบให้ดูระหว่าง เอ โอ เก้า ซี กับ อ่า พี สิบเอ็ด ซี นะครับ เอ ศูนย์ เก้า นะครับกับ พี สิบเอ็ด นี่ประมาณนี้ อ่านี่ไหมนี่คือหน้าตาของ เอ ศูนย์ เก้า ซี ครับผม นี่ประมาณนี้เห็นไหม คือฝามันจะต่างกันเลยเนี่ยแล้วมาดู พี สิบเอ็ด ซี ครับผม เห็นไหมต่างกันไหมมันต่างกันครับเนี่ยแล้วก็เสียงอีกอย่างอ่ะคือเสียงเครื่องเนี่ยมันจะต่างกันเลยครับถ้าเกิดว่าท่อตรงนะครับ ไปกันแล้วใหญ่เลยถ้าเกิดว่า เอ โอ เก้า อ่ะไม่ได้ไปเปลี่ยนโครงเทอร์โบหรือว่าตัดระบบมานะครับ คือ เสียงเสียงนี่โอ้โหต่างกันเลย นี่เอาละโอเคประมาณนี้ครับก็พามาทัวร์อู่น้าสมชายเทอร์โบบ้านหลวงนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหสุดยอดมากเลยครับเจอเดก้าแล้วก็ล็อกกี้แล้วก็รถลูกค้าในอู่นะครับประมาณนี้นะฮะโอเคเจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ